มีไพ่ของความ รุ่งเรืองปรากฏขึ้นมีไพ่ของความเป็นผู้นำปรากฏขึ้นสำหรับคนที่เกิดวันพุธในเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะครับอย่างไพ่ Temperance ไพ่พระรามนะครับพระรามหรือว่าพิเภกสวามิภักดิ์นะครับ เป็นไพ่แนวผู้นำค่อนข้างเยอะเดือนนี้คนวันพุธเรียกว่ามีความก้าวหน้ามีความเป็นผู้นำมีความ เข้มแข็งนะครับ เดือนนี้มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คนวันพุธจะอยู่ในโหมดอารมณ์ของการเป็นผู้นำมีการต้องใช้ความเด็ดขาดการตัดสินใจนะครับเดือนนี้ก้าวหน้าผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่าคนใกล้ตัวคนในครอบครัวค่อนข้างจะ ไว้ใจหรือว่าเชื่อใจในตัวคุณมากขึ้นนะครับคนที่สูงกว่าจะให้การสนับสนุนคุณคุณอาจต้องรับผิดชอบในเรื่องสำคัญหรือว่าเป็นเสาหลักให้คนอื่นมากขึ้นจากไพ่ Emperor นะในตำแหน่งตัวตนนะครับน่าจะเป็นช่วงที่เดือนมีนาคม รับผิดชอบเยอะ นะครับ มีความ เด่นขึ้นใหญ่ขึ้นนะครับแต่แน่นอนว่าความรับผิดชอบที่ยิ่งใหญ่เอ้ยความพลังที่ยิ่งใหญ่ต้องมาพร้อมกับความรับผิดชอบที่ใหญ่ยิ่งเหมือนสไปเดอร์แมนนะครับ ก็มีแรงกดดันพอสมควร นะแต่ว่าไพ่ที่เหลือเนี่ยตามมาเป็นไพ่ดาบต้องระวังเรื่องอารมณ์นะครับคุณดีขึ้นคุณเก่งขึ้นคุณใหญ่ขึ้นแต่คุณอย่าบ้าอำนาจเด็ดขาด นะครับและมันจะทำให้ ความรับผิดชอบความแรงกดดันต่างๆมันอาจจะทำให้คุณรู้สึกว่า คุณหงุดหงิดง่ายขึ้นด้วยในเดือนมีนาคม เพราะคุณต้องการให้ทุกอย่างเป็นระเบียบ และอยู่ในการควบคุม นะครับ ทุกอย่างดีนะครับดีนะครับในเรื่องของความเป็นผู้นำแต่อย่ากดดันตัวเองมากจนเกินไป หรือว่าใช้อำนาจจนสุดกรอบจนเกินไป นะครับแม้คุณจะมีอำนาจก็จริงผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนส่งเสริมหรือจังหวะดวงคุณดีกว่าคนอื่นก็จริงแต่ดีได้แต่อย่าเด่นจะเป็นภัยนะครับเพราะไพ่ที่ตามมาเป็นไพ่ดาบสามใบ มันจะทำให้คุณเกิดศัตรูขึ้นมาได้ต้องค่อยๆคุยบางคนต้องค่อยๆปรับ บางคนต้องรู้จักวิธีการเข้าหาสักนิดนะครับหากคุณอยากจะชนะใจผู้อื่นแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไพ่ Emperor อย่างที่บอกข้อดีคือคนวันพุธมีศักดิ์ศรีเหนือคนอื่น ได้รับแรงสนับสนุนจากการงานองค์กรครูบาอาจารย์คนที่ใหญ่กว่าในด้านธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับต่างชาติต่างประเทศก็ก้าวหน้าหรือว่าเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่ก็ให้ผลดีได้ประโยชน์ทั้งเราทั้งผู้หลักผู้ใหญ่ที่เข้าหา มีไพ่พิเภกสวามิภักดิ์ก็จะได้มีกัลยาณมิตรเข้ามาช่วยส่งเสริมเข้ามาช่วยปรึกษาเหมือนเล่าปี่ได้ขงเบ้งมาเป็นที่ปรึกษาก็ทำให้กองทัพของเล่าปี่เนี่ยเข้มแข็งขึ้น นะครับฉะนั้นคนวันพุธต้องรู้จักรับฟังหรือว่านำความคิดของคนอื่นมาปรับใช้ให้เป็นแนวทางของตัวเอง ก็จะเสริมให้คนวันพุธเนี่ยใช้ชีวิตได้ง่ายขึ้น แต่เล่าปี่ก็ไม่เคยขาดการรบตลอดชีวิตทำไมทำนายแบบนี้เพราะสามใบหลังดาบหมดเลยสี่ดาบหนึ่งดาบราชินีดาบ นะครับ คือมันก็ไม่ได้แบบเรามี power อย่างเดียว ศัตรูคู่แค้นใหม่เกิดขึ้นก็มี หรือว่าเกิดศัตรูจากการหมั่นไส้เกิดจากการอิจฉาเกิดจากการไม่ถูกชะตากันด้วยก็เข้ามานะครับ ซึ่งไอ้ศัตรูที่ว่านี้นะครับมันมักจะเป็นคนรุ่นราวคราวเดียวกันคนในวงการเดียวกันหรือคนที่เริ่มต้นมาใกล้ๆกับเรา ที่เห็นเราโดดเด่นเห็นเราแซงหน้า มันกลับกลายเป็นว่าเออมันสร้างปัญหาในใจเขาแล้วก็มาทำร้ายเราแบบนี้ก็ได้เป็นปัญหาของตัวเขาเอง ที่เขาไม่สามารถก้าวหน้าได้แต่กลับมาอิจฉาเราทำร้ายเราแบบนี้ก็มีนะคนอ่ะเออเตรียมตัวรับไว้หน่อย บางทีเนี่ยเราไม่รู้ตัวเลยว่าเขาเดินเกมอยู่ลับหลังเรา เราก็อยู่ในที่ของเราดีๆคิดว่าเก็บเนื้อเก็บตัวดีแล้วแท้นะครับแต่ว่าเออมันก็ มนุษย์อะเนาะต้องทำใจตรงนี้สักนิดนึงสำหรับคนที่เกิดวันพุธ การงานตรงๆไพ่สี่ดาบก็อาจจะต้องใช้วิธี ในเรื่องของ เอาเรื่องเล่นก่อนค่อยคุยเรื่องงานจริงจัง นะครับถ้าจะคุยเรื่องงานให้แบบเออคุยเรื่องเล่นก่อนแล้วค่อยคุยเรื่องงานเพื่อหาจุดร่วม ที่จะมันสามารถมันไปได้เพื่อแก้เคล็ด นะครับเพราะไพ่สี่ดาบเนี่ย พูดอะไรไปแล้วเนี่ยคนจะไม่ค่อยเชื่อฟังเราหรอก หรือว่าคนยังไม่ค่อยยอมรับอำนาจเราเท่าไหร่ ทำนายแบบเบสิกไพ่สี่ดาบมีเหตุการณ์ที่ต้องกลับมาทบทวนตัวเองเยอะ เยอะหน่อยเลยด้วย งานเดินช้าหรือว่าถูกระงับชั่วคราวรู้สึกเหนื่อยล้ากับงานต้องการพักผ่อนนะแม้จะมีอำนาจแต่มันก็แบบเออ ที่ผ่านมากว่าจะได้ขนาดนี้ก็เหนื่อยนะ กว่าจะได้อำนาจมาก็เข้าสู่ความรู้สึกเรียกว่าเบิร์นเอาท์แล้วใช่ไหม นะครับทางที่ดีถ้าเกิด ถ้าเกิดอะไรที่แก้ได้แก้อะไรที่แก้ไม่ได้ถอยออกมาเลยครับหยุดตอบโต้ ออกเดินออกมาจากความขัดแย้งซะ ดีว่าไปตามดีไม่ดีว่าไปตามไม่ดีประเมินแต่ว่าเราอาจจะมีน้ำใจให้เขาก่อน นะครับแต่ถ้ามีน้ำใจแล้วไม่รับก็ว่ากันไปตามตรง นะครับให้มันอยู่ในกรอบอำนาจใช้อำนาจอย่างมีศิลปะผมใช้คำนี้แล้วกันสำหรับคนที่เกิดวันพุธ การเงินไพ่ดาบเหมือนกันยังไม่ค่อยมีโชคเท่าไหร่นักนะครับยังใช้จ่ายตามใจตัวเองไม่ได้ยังมีกรอบต้องมีระเบียบวินัยมีการควบคุมรายจ่ายนะครับให้ตัวเองนะครับ นะ ไพ่ดาบเนี่ยอุปสรรคก็มีรายจ่ายที่ไม่เข้าไม่คาดคิดเข้ามาไพ่หนึ่งดาบก็มีเรื่องด่วนๆเช่นเสียค่าปรับจากการทำผิดกฎจราจรเสียค่าปรับอะไรต่างๆแบบนี้ระวังไว้ด้วยคนค้าคนขายให้ดูเอกสารสัญญาการกู้ยืมต่างๆให้ดีระวังเสียเปรียบหรือว่าต้อง อาจจะต้องยอมยอมน้อยกว่าในเรื่องของการเงินคนอื่น สิบเปอร์เซ็นต์ เรียกว่าต้องเสียสละออกสัก สิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ ถ้าแบ่ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เท่ากันแล้วโอเคกูเอาเก้าสิบก็ได้มึงเอาไปหนึ่งร้อยสิบอะไรอย่างเงี้ยครับมันถึงจะพอไปได้ในเรื่องของการเงินนะครับแต่ได้ไหมยังได้อยู่แต่ว่าต้องอ่ามีเรื่องอย่างเงี้ยเสียออกไป ความรักนะครับเป็นไพ่พิเภกสวามิภักดิ์พิเภกเป็นน้องชายของทศกัณฐ์แต่เลือกที่จะมาภักดีต่อพระรามด้วยการเมืองภายในนะครับเพราะเห็นว่าอะไรถูกต้องและเป็นธรรมด้วยทำนายแบบลงลึกคือหยิบยกเอาเรื่องราวในไพ่มาพูด คือเรื่องของความซื่อสัตย์เรื่องของความจริงใจ การเลือกทำในสิ่งที่ถูกต้องนะครับอาจจะเจอกับสถานการณ์แบบนี้ที่ว่าคุณจะต้องเลือก เลือกสิ่งที่ตามที่มันถูกต้องแม้จะต้องแลกกับบางสิ่ง จึงมองว่าอาจมีเหตุการณ์ที่คนวันพุธเจอความรักแบบ คุณจะต้องเลือกฝักเลือกฝ่าย อาจมีสถานการณ์ที่ต้องเลือกระหว่างเหตุผลกับความรู้สึกเกิดขึ้นในเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ บางคนอาจจะต้องเลือกระหว่างคนสองคนหรือเลือกระหว่างความรักกับหน้าที่อะไรแบบนี้เด่นๆขึ้นมาในดวงในเดือนนี้ด้วย ทำนายแบบเบสิกนะครับความรักคนโสดอาจมีคนดีเข้ามาแต่ต้องใช้เวลานะครับมีคนเข้ามาที่จริงใจ นะครับแต่ก็ต้องคุยกันนิดนึงต้องจูนต้องพิสูจน์ตัวเองกันนิดนึงเหมือนพี่เพกพิสูจน์ตัวเองกับพระรามนะครับอาจต้องพิจารณาให้รอบคอบมากขึ้นนะครับถ้ามีคนเข้ามานะต้องใช้เวลาดูว่าเขาซื่อสัตย์ไหม หรือคนที่คบกันมาสักพักหรือว่าคุยกันมาสักพักเนี่ย เดือนนี้ สี่สี่ไม้ผมก็ยังมองในด้านดีอยู่คืออาจจะได้ย้ายมาอยู่ด้วยกันหรือว่ามีเรื่องดีๆร่วมกันแบบนี้ด้วยก็ได้ความสัมพันธ์เดินหน้าในทิศทางที่ดีด้วยก็ได้คนที่มีคู่มีแฟนแล้ว นะครับก็ เดินหน้าไปทิศทางที่ดีเรียกว่าจะมีความมั่นคงร่วมกันมากขึ้นหรือว่าคิดจะทำงานอะไรร่วมกันอาจมีข่าวดีเกี่ยวเรื่องของการมั่นการหมายการแต่งงานหรือว่าการสร้างอนาคตร่วมกันการ ซื้อคอนโดร่วมกันการย้ายมาอยู่ด้วยกันแบบนี้ด้วยก็ได้ นะครับแล้วก็ไพ่ดาบมารัวๆปิดท้ายนะครับ สุขภาพนะครับ คุณผู้หญิงระวังเรื่องของช่องท้องมดลูก ปัญหาต่างๆ ท้องยากแท้งง่ายคนที่มีมีครรภ์เนี่ยอาจจะต้องระวังตัวเองนิดนึงนะครับตั้งท้องอยู่ต้องระวังตัวเองนิดนึง นะครับทานอาหารเสริมอะไรไปก็ ต้องต้องทานเนาะผู้ชายเนี่ยระวังเรื่องอารมณ์แปรปรวนง่ายๆจากภาวะกดดันหลายๆอย่าง จากภาระหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบ เดือนนี้นะครับแนะนำนะครับคนที่เกิดวันพุธนะครับทำบุญทำทาน นะครับกับ คนที่รักษาศีลที่เป็นผู้หญิงเป็นแม่ชี หรือว่าผู้หญิงที่อ่ะ แม่ชีบุญเรือนแบบนี้ก็ได้นะครับหรือว่า ทำทานมูลนิธิที่เกี่ยวข้องกับผู้หญิงต่างๆเช่นมะเร็งเต้านม หญิงผู้ยากไร้ มูลนิธิช่วยเหลือคนหายที่เป็นผู้หญิง กระจกเงาก็ได้แบบนี้นะครับเพื่อเสริมดวงให้ตัวเองนะคนที่เกิดวันพุธนะครับในด้านของบารมีก็จะเกิดขึ้นนะครับอ่ะนี่คือดวงทั้งหมดของคนที่เกิดวันพุธนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้ด้วยเพื่อเป็นค่าครูส่วนใครที่ฟังแล้วโอเคสบายใจอยากจะเลี้ยงน้ำเลี้ยงขนมเลี้ยงกาแฟนะครับหมอมิ้นกินกาแฟเก่งมากนะครับด้านขวามือเลยนะครับเดือนนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ เขาบอกกันว่าใครอยากจะเป็นเศรษฐีให้แขวนพระเจ้าสัวครับสำหรับสายมูที่อยากจะทำบุญนะครับหมอมิ้นขอเป็นสะพานบุญนะครับแนะนำเหรียญพระพุทธเมตตาสิริราชคุณากรรุ่นเจ้าสัวครับเงินที่ไปบูชาเนี่ย เขาจะนำเอาไปปรับปรุงห้องผ่าตัดที่ตึกสยามินโรงพยาบาลศิริราชครับอยากจะทำบุญนะลองหาช่องทางติดต่อตามที่ขึ้นหน้าจอนี้นะครับโรงพยาบาลศิริราชครับไม่ได้ผมไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องหรือว่าได้เงินได้ทองอะไรกับเขานะมาแนะนำสายมูที่อยากจะทำบุญนะครับไปเลยครับโรงพยาบาลศิริราชนะครับข้อดีมากๆข้อที่สำคัญมากๆสำหรับ ที่ผมทราบมา คือชนวนมวลสารในการสร้างเหรียญรุ่นเจ้าสัวรุ่นนี้เจ้าสัวศิริราชเนี่ย แน่นมากๆครับจัดเต็มไม่มีกักแล้วก็มีของเกจิที่ดังมากๆในช่วงนี้ด้วยคือหลวงปู่ศิลานะครับแล้ว เหรียญนี้เนี่ยหรือว่าพระชุดนี้เนี่ยผ่านการนั่งปลกอธิษฐานจิตพุทธาภิเษกจากเกจิอาจารย์ทั่วประเทศเพราะฉะนั้นถ้าใครเชื่อเรื่องพุทธคุณเรื่องความเข้มขลังเนี่ยเหรียญนี้แน่นๆขลังๆเต็มๆแน่นอนนะครับแล้วเมื่อวันที่เก้ากรกฎาคมที่ผ่านมาพระอาจารย์ที่ผมนับถือและห้อยพญาครุฑท่านอยู่นะครับหลวงพ่อวราหรือท่านเจ้าคุณวราเนี่ยแห่งวัดโพทองเนี่ยซึ่งผมนับถือมากๆเนี่ยมานั่งปลกมานั่งปลุกเสกอธิษฐานด้วยครับ พุทธคุณโดยส่วนตัวเนี่ยผมเชื่อว่าเข้มขลังจริงๆนะครับใครที่อยากจะทำบุญนะเอาเงินเข้าศิริราชเลยครับทำบุญนะครับช่วยผู้ป่วยคือทำบุญกับโรงพยาบาลเนี่ยเหมือนเราได้ช่วยชีวิตคนยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยอ่ะได้ช่วยชีวิตคนทุกนาทีเลยอ่ะเพราะฉะนั้นแล้วได้สิ่งดีๆแบบนี้ตอบแทนที่โรงพยาบาลเขาจัดสร้างเนี่ยทำบุญนะครับแนะนำเลยทำบุญนะครับ